สวัสดีค่ะน้องน้ำชา
สวัสดีค่ะ
หนูทำอะไรคะวันนี้
ตุ๊กตากระดาษ
มีอะไรมั่งคะ
กำลังตัดตัวน้องตุ๊กตาอยู่
ไหนมาไหนให้แม่ดูหน่อยสิ อ๋อ
สโนว์แมน
อ๋อ กำลังตัดกระดาษ ทำตุ๊กตากระดาษนะคะ
หนูทำชุดด้วย
อ่ะตัดเสร็จแล้วมา โชว์หน่อยนะคะ
ค่ะ
สมุดที่ไม่ได้ใช้แล้ว ไหนไหนโชว์ที่หันหน้ามาโชว์สิลูกไหนมันเป็นยังไง
เดี๋ยวตัดขา
เอาเดี๋ยวตัดขาก่อน
ตรงขา
อุปกรณ์ในการทำนะคะ สมุดสมุดนี่คือตั้งแต่ตอนอยู่ปสามนะคะ
อันนี้หนูอยู่ป สี่ แล้ว
อ่ามันไม่ได้ใช้แล้วค่ะ
เอาสมุดรีไซเคิลมานะคะ ตัดยากมากตรงนี้
ตัดตามรอย
ตัดยาก
ระวังมือนะคะ เลิกเรียนแล้วนะคะ ไปเรียนพิเศษมาสองชั่วโมง ฝนก็ตกทั้งวันเลยค่ะ อ่ะ โชว์สิคะ อ่ะฮะ
ทำชุด
ไหนคะ โอเค เป็นตุ๊กตา ทีนี้จะทำชุดใส่ให้น้อง
ทำหลายๆชุดเลย เสื้อเอวลอยให้น้อง
อืม
น้องเป็นผู้หญิงเดี๋ยวก็ต้องทำผมให้น้อง <laughs> ระบายสี เหลือง ชมพู ก็สีนี้ ว้าย สีเทา ด้วย อะไรคะ บูลลี่สีหนูเหรอ
มีสั้นกว่านี้ไหมคะ
ทิ้งแล้วค่ะ
อ๋อ สั้นกว่านี้คือจับไม่ได้เลย จำใจต้องทิ้งนะคะ ยิ่งสั้นยิ่งใช้ดีนะคะ ไหนขอดูในมือสิ อันนั้นสั้นไหม อ่า อันนี้ก็เกือบค่ะ มีเยอะนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ แต่ยิ่งสั้นยิ่งใช้ดี
มันเป็นสีสำคัญ
อืม อ๋อ รู้สึกว่าจะซื้อให้กล่องใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็อันนี้เอาไว้ระบายสีอยู่ที่บ้านอันนั้นก็
อ๋ออันนี้ อันนี้เอาไว้ที่บ้าน อันนู้นเอาไปไว้ที่โรงเรียน
ใช่ เดี๋ยวมันจะยิ่งสั้น
อ๋อ โอเค ไหนถึงไหนแล้ว
กำลังทำตัวเสื้อผ้า ดูไปดูมา เหมือนตัวอะไรสักอย่าง
อืม กิจวัตรประจำวันของน้องนะคะ หลังเลิกเรียนพิเศษนะคะ วันนี้วันเสาร์
เมื่อวันก็ทำ
อืม บางทีก็เลิกเรียนมาก็ทำนะคะ สี ชอบอะไรชอบสีนี่แหละ
กลัวมันขาดมากหนูติดเทปผิด
ไหนอะดูหน่อยสิ ทำถึงไหนแล้ว
แล้วหนูก็เอาเสื้อผ้ามาติดแบบนี้ เห็นไหม ก็ติดไปเลยดูดิ
อืม เป็นชุด อืม
ยังไม่เห็นภาพอ่ะสิ ยังไม่
อ่ะเอามาดูอ่ะ ความคิดสร้างสรรค์ เด็กนะคะ ทำนู่นทำนี่ค่ะแต่ละวัน ขยันรื้อด้วยนะคะ
หรืออะไร
รื้อของเลยค่ะ แล้วก็ไม่เก็บ
เก็บ
ใครเก็บ
แม่ไง
อืม นั่นแหละ ถูกต้องแล้ว เอามา ไหนเอามาดูซิ อ่ะ ดูดิ ความคิดสร้างสรรค์ ตุ๊กตา อ่ะ ทีนี้มีชุดนะ ใส่ยังไง
นี่
ไหนโชว์ดิ
เสื้อเอวลอย
มันขาดหมดนั่นน่ะ หนูติดเยอะ
ติดเทปมา นี่ อันนี้ติดเทปแล้วมันไม่ขาดหรอก
อืม
นี่ นี่
อ๋อ เขาเรียกตุ๊กตาอะไรคะ
มันก็เป็นกระดาษ
ตุ๊กตากระดาษ ไม่ ไม่ชื่อ ชื่อตัวละครเนี่ย
อันนี้เหรอ
อ่ะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วมันอยู่ใน เอลซ่า
นี่ อ๋อ เหรอ
มันจะเป็นแบบตุ๊กตา อันนี้หนูทำเป็นตัวที่สองนะคะ
โอเคค่ะ อันนี้ตัวที่สองแล้วนะคะเพื่อนๆ
กลัวน้องเหงา
กลัวน้องเหงา ถ้าคลิปน้องน้ำชาคอมเมนต์ไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางบางทีคลิปน้องเขาก็คอมไม่ได้นะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ มีสองตัวเหรอคะแบบนี้
ใช่ อีกอันนึง
เอาหนูเอาสีไหนระบายสีไม้เหรอ
ใช่ไง
อ่า น้องน้ำชาชอบวาดรูปนะคะ
อีกอันนึงอยู่ข้างนอกแม่เบลมาสิ
อืม อืม เอาไว้ก่อน เอาอะไร เอาสีเหรอ
ไม่อะตุ๊กตาเนี่ย
อ่า เดี๋ยวค่อยออกไปเอาเข้าไปก่อน สวยงามค่ะ
หนูว่าตัวที่สองสวยกว่า
สวยเลยลูก
เพราะว่าหนูตั้งใจกว่า
อืม
ต้องระบายอ่อนๆเพราะว่าตุ๊กตาเนี่ยมันเป็นสีขาวแต่หนูก็สีขาวเฉยๆมันไม่ค่อยสวยไง
อืม สีนี้สวยกว่าใช่ไหมคะ
สีเทาอ่อน
สีเทา สีเทาอ่อน
จริงๆมันแค่ใส่เลยหรือว่าให้มันอ่อนๆต่อไปติดเทป
ๆอืม อืม
เพื่อให้มันใส่เสื้อผ้าได้ถ้าไม่ติดเทปมันก็ใส่เสื้อผ้าไม่ได้
เพราะว่า
ถ้าเอากระดาษมาชนกับกระดาษมันก็ไม่ติดกันไง
อ๋อ อ๋อ
เวลาถ้า
แล้วหนูไม่ตัดก่อนนะ
ไม่ติดเทปแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
ถ้าแม่ไม่รู้แม่ก็ไปเอาอันเก่ามาดูสิว่าหนูทำยังไง
อ๋อ ระบายสีแล้วก็ติดเทปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ห้ามให้เทปเปื้อนนะมันจะไม่สวย
อืม อ๋อ งานประดิษฐ์ประดอยของน้องน้ำชานะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้รัฐและน้องน้ำชาก็ไม่มีอะไรมากค่ะ
เอ้ย
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า โอเคค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มึงไม่ว่าง